ไปหานาอยู่นองบอกือว่าใช้อนี่เาสมานี่ลไตเลยไเกือบสเติมเนาะอบได้แตไนไตอีกจัลมันเน้นะลูกโอ้หนงรวมในบ้านเจ็บานเดียวเ ม้าอาผู้จะเทือนี่ชิมหาบาอ่อ่านเหยียบเลยคือว่าเหยียบเมนก็ได้เนาะ,นะโอ้ยไผลูกวาวไล่ได้เนาะเอาแรดปุบเล้ยวพุนมายังหาวบ้านาะง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขโคนว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศสว่างก็ยิ่ดีตอนหักขา้าสููซ่องสว่างใจคือเก้าเดอ้อเป็นพี่น้องเลยเนาะพบพอ่พอกับสว่างตอนนี้อยู่องเฮียนบ้านดงบักยางบ้านสาแวแตวพี่น้องเอ้โอ้ยเนาะไหลน้ำเสียพี่น้องเอ้เนาะทางไม่ใหญ่เนี่ยคนก็หาบน้ามาใส่เนาะมาไว้ผสมปูน าเบิ่งก่อนเพื่อสิต็มเพื่อจะต็มพุนบ่อเนาะสบายดีเมตุสบายดีดู้่โอ้แตหาบน้าู่นองบอกดูบ่จใช้อนนี้เอาชิมองนี่และในาตเลยในไตเพื่อสิต็มเนาะ ตายเองตายอีกโอ้ยเนาะชอบไตายอีกจอมมานเล้นะลูกกเอาโมนี่ทกคนน้อยแม่แตคนไปหาบนเกิดเป็นกรายหายสบายดีสบายดีวันนี้คือคนหน่อยใช่ไหมโอ้รจุมนมีคนมาผั้หญิงไปชี้แล็บอะไวบางไปบางไปเนาะ บาสี่คนยังเรือสามพมพูก็เป็นว่าเลยเรอฟสามคนนี่อะไรฟอนร้ายอ่ะเปิดเพ่งพราใครได้เนาน่อย่างๆฟอดเลยเขาบรมายยีเหอไหนเขาไปดกเขาเยังไปดมันแล้วเขาก็อาจเห็นว่าหเ่ียนต์กชี้แน่เลยก็เลยลุดไปลุดไปันแหละเขาไปอยากไปหาเงินหายยังนี่แล้วมันเลิกเบาเลยมันเริกเบาเลยนี่อันนี้คพิเศษคนได้สารนีนี

พัติาน่อรดบแล้วีอะเ่อเมเอีกเออมันเบิดหนามผมเมนว่ามันตายเนาะ นี่นา,น,านางน้อยนี่ก็ะอาบกระทังไปเลยน้องจะพูดพี่น้องเนะ้ยเนาะน้องกระบอกไก่ดอกไก่่มไก่พุ่มมันเนาะพุ่มมันกกมหัวดเนาะ พี่สวางสีพาพี่น้องไปเบิงหมดน้องที่ว่าเพิน่นไปหาบน,าน้ําเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ได้เข้าเฮียนเนาะทางน้งนองๆเพิ่นก็ยังินบานอยู่ <c oughs> เออาาอ่าน้องเพิ่นก็มาหาบนา้นําน้องน้องน้ําขี้เป็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นเป็ดก็ินอยู่

เพื่อสิเต็มถังเนาะไดคู่ไปคูดีหาบหน่อยก็คู่ดีกับสาวซำน่อยสาวสํำหน่อยก็หาบคู่น้อยหน่อยแต่ออแต่คู่ปูนเนาะเหมืนกระปูกปูพักหรือแคบน้องไปเบิ่งก่อนเนาะขึ้นิงามดีเพราะว่าดินแบบนี้คือสิงามพี่ดองดินสีดำดำเนาะเป็นอย่างดีที่ว่ามีน้องเนาะน้องใกล้เผว่าน้องร่วมเนาะน้องร่วมในบ้าน นอนพักเหมือนกับบ้าน看看พ stop, ักหอมงามขนาดพักบุ้งเหมือนกับวานทีโพดเนาะปูกระปูว่าปัญหากระสิบุ้งแน่นิเบปปูว่าปัญหาปูตองยากเนาะเอาเอาก้านตาลเฮ็ด โอ้ไอเดียเป็นแบบชุดโอดได้หนิเนาะกื่นมาเปลี่ยนเมตูเลยนะขีนี่เมตุคุณาหา ใคอยู Elliot, ่ดอกเนาะหนองไก่อยู่หนองไก่เต็มที่มีกุ้งมีซิวได้เนาะโชซิมีอยู่ดอกเนาะกุ้งหรือว่าเป็ดลอยกินเบิด์เดอบอกมีกระยัดบอทปากเป็ดดอกเนาะนนองรั่วมมันบริษัทโอ เบิงสีนานนี่ก็เไปโฮดพักนี่คือสิงามคักว่าต้องยยใส่อันว่าใส่ปุยเนาะโอ้ของเจออ้าบ่นี่อือเอาแม่เอนี่ล่ะหอาแม่โเอองามคักดีดอกบิงสีนี่เนี่ธรรมชาติอดอกเลยบ่ต้องใส่ปุยใส่ยาอ้าวส่งเปียกเลย <laughs> องน้ำไกล้เฮือนกับผู้ไรผู้เลี้ยงเป็ดกับกขักคณะเป็ดลงมหาลินเป็ดกับน้ำนี่กับชุดยอดด้วยแล้วมักขึนอนเสียงนีนน้ำกับลอยดินเบิดเหม่อเลย País un viento, pa' ti no, sino. ก็มีความสุขของคนในพี่ดองเงยเนะาะเพราะว่าบ้านเพิ่นบ้านโตเล็กน้อยนี่ก็สิม,มกักดินกีฬาเนาะก่อนเขาเฮียน อ้าวเป็นวัดเป็นไอเลยไอไอปัดทางชามเดือนเน้่ยไออ้เป็นเข่ากินยามาทั้งไทปกระกินยาไม่ได้กุงเทปเลยกรกินหัวเศร้าหัเศาเศร้าไหนนั่นขึ้นยามดย่ำหนาวเนาะหัวลุบหลังแน่กะชิดแอคพี่น้องเลยไอเอากอกแขกเลยมาโลเบื้องหูเฮียนก่อนนะคนติดบ้านแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย ี่คือผัวนายบ้านเพา่นกับผสมปูนไม่ใช่ละอันนี้มปสนมาชีลาสมาดีเดอร์พอเดอร์แต่เป็นนัมนนเป็นปูนเนาะ เออเพิ่นสิเอาไม้อัดอยู่บ่่ล่ะอัดอันนี้เพิ่นเอิ้นยังก่อสว่างนี่นี่ขาดบ่นี่บ่ขาดขาดขาดถเอาปูนี่เด้อเอซื้อมาวานนี่ประมาณจักมื้อนี่พออัดนมื้อ้3ก็ยังไปซื้อนั่นอัดแล้วแต่ว่ามื้อนี้นี่ซาเาค่มานุ้่น้จัง โอ้ไปซื้อแนวแนวุนแนวชี้เขานี่วาลนะจวานแกว่าเฮ้ยเขาใช้เช่นเลยก็สิก็สีลายมื่อติดอยู่ดอกเนาะเพราะว่าของรียนกับมันยาว เลยว่เริ่มขอนไปขอนไปไปนีมไปน่อยไปหนยไปแล้วขอนแลนวตามขอนมันเลยยรบุมีีเชิตชอนได้แล้วนี่ตัวแข่งแล้วบาดียังอยู่ถึงสามโพแลกัเนาะเริ่มบางไปบางไปแล้วเต่ากันรแน่มันดนเลย่มันคืจจเลย่ยนแล้วเลียนไปเขีนไปแล้วกันว่าเออหนื่อยหลกแล อันน่ะมันโดนไปขนนันนี้ช so ่วงนี้บัดช่วงอันว่าขวดมันใช่เนาะอันบอลที่พ่อเหยียบกับยี่ชิได้เทกัศเพื่อนอยู่ก็พ่อทำหั่นตั้มช่วงนี้แหละบางทียังประเทศต่ำชาวประเทศเวลาฝนตกลังคานี่เปียกเพื่อนไม่ได้เนาะอาจจะเคยโยกบางกอนตรงนี้เลยก็ลงเจอเป็นวัดเตี้ยใชได้ ต in ่วกน้อยมันอยู่ตัวนี้ก็ว่ามันเอาร้อยตนร้อยเลยสิพี่แตว่าปิกน้อยอยู่เยอะือว่าใหายเือก็เพิ่นน่สิเทเนาะแต่ว่าบันไดนี่เพิ่นออกือหัวกลางเนาะบันไดนี่ว่าเอาคนเว้าั่นใช้น้งนี อ่าเ่ยเอา่างเยรานว่านเราบงทำไนกนบนี้เนาะติดติดบ้านเรียบร้อยบบนี้เสียงกล้องฮึ้นๆบนี้

ผู้คนสาบานดดบางยางกะหรือว่าเพิ่งชีลกมาอีกบ่เนานะก็สีประมาณนี้ได้พี่น้องเลยตามที่เห็นเลยเนาะหรือว่าเพิ่งบางคนกะเริ่มลงมาในาอาจจะลงมาไม่ตู้ไม่ตู้สองคนกะลงมาหรือว่ายังชีลงมาอีกกับ่ฮนะู้เนาะช่วงนี้เพิ่งกลับไปโคดมั่นเพิ่นพี่น้องเลยหา,เหาขึานะ้นหาค่ำเนาะพอได้ใส่ใจโคตรล้อกบุกน ปูกมันปลูกมันเพิ่นกลับไปกดมันโอ้โหได้แล้วโอ้โหใครได้โน้มน้อมใคงได้ดูแลงก์กัิยุงเงี้ยมนใจนะฉันยุงเงีิยเก่าตุ่มโตนำมันมัน

ยังดีที่ว่าน้องกับบไกเป็นไรพองผู้ก้าหันแหงผู้นุอมเขาไปหานนั่นหันซอมเลยบู้เต้าก็จะเป็นครึ้งแล้ว คมเราก็นั่งปวดชายขึ้นคุณชายมันเจิดมือนก็เบื้อต้มขึ้นทางมีตู้ทางูภูเท่าภูในข้น้อยหนุ่มก็ไปหาเงินหาทองอย่างเหลือแต่ผูเท่าเขาดยนั่นยะนี่พ่อแม่มึงฆ่าเลยมึงยิ่งไดนบ ตัวนี้นเดือน4อันผู้คอตอแคร์บ่ขอให้ช่ยดองเนาะแลาเค่ะไทางดะเนบบนี้ก่อนบดนี้เนาะ Những cước ừ. Thằng nồng phụ nhiên là khiến cả đỉnh tên giáng Tên đo tên đồng luôn. Ừ. <laughs> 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 Bây đó อ,อดีแต่สมัยตอนสาวางเฮียนก็เคยดินอยู่เนาะคือน,อนอ่องๆพืนดินตัดแทะนะ <c oughs> ผู้จักเทือนิชิาบอ่เอ่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่ยี่่่่่่่่่่่่่่่่่่ค่่่่่่่่่่่่่่่่ล่่่่่่่ พื้นหันขนาดเต้นนองดองแก่ชินเโดดนางน่อยคนนี้ พันมาทางนี้บะดินย่งางบดนี้เอาอรึกออกจากกันวงเนาะก็สิเป็นลูกบ่อไร่พะลุยพู้นี่แม่นบราะละแม่นบาจะเป็นลูกบ่อไร่บ่โอ้เป็นไอ้พอเจ้าสิมานเหรอบ,บ่เออย่างเหรอคนก็มีเวียกมีงานอยู่ทางบ้านน้องน้องไซ y, น้องเอด็ดเนาะ เปินก็มีงานสร้างบ้านเปินการลงมากับบะฮึงพี่น้องเ้ยลงมาบ้านสาตเตวกากลับขึ้นเนื้ออีกเนาะเพราะว่าเวียงานเพิ่นกยังยูบพุ่นยังขางค่าเพิ่นนะนี่เนาะบนใดเพิ่นอนนนนนน้อไมไ้ขักปัญญาสองชั้นสามชั้น ผืมผฉ่อมได้แล้วเนาะชอมได้แล้วพนะัดมาเสียอีกผุนทักผุนหฮากันบ่อ,นอ่นาไปเบิ่งก่อน,นผู้ดินยางผู้ดินบานผู้หาเฮาก็มีบ่ไีน โอ้ยไผลูกวาไล่ได้เนาะเอาแรงป๊บเลยพูนไม่ยังหา,บาวนะบ้าบนังเบิาบา้งหันบายกะย่าหาวบ่อได้ยังไงเบื้องหันตูหาวันเป็นแบบตูแบบใดไข่โบ ให้จเป็นอีปึกบ่เนี่เจ้า,จาต้องตัดผมฉันเลยนางจังสะสบายเออ,อใครรบอันนางนางสีไวับ่เดือบมือโค้งอยู่ <laughs> thế còn xạ đây là <laughs> đây em chẳng bớt đâu khay cho nó cả bó đây nè thế nó bảo mẹ mình <laughs> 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 nhát <Nhắc> mà nè <này>. dính <laughs> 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 กันสิประมาณนี้เลยพ่อให้พี่น้องสว่างก็สิขอจบลิปเพียงธนกนเนาะขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาหับสมคิปของสว่างและกับข่ามโฆษณาน้าขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้องสําหรับคลิปนี้กายสบายดี